อิ๊งค์สั่งด่วน สอง ภารกิจพิธีศพพระราชทาน เยียวยาฟื้นฟูจิตใจเหยื่อสู้รบชายแดน นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีวัฒนธรรม แถลงถึงผลการประชุมติดตามมาตรการการรับมือ และการช่วยเหลือของกระทรวงวัฒนธรรม ในการร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย จัดการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ และผู้เสียชีวิตในพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบ สี่ จังหวัด จากเหตุประทะชายแดนไทยกัมพูชาว่าในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรม ดิฉันขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงห่วงใยกำลังพล และราษฎรในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกราย จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าว ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ อย่างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ได้รับบาดเจ็บ ตลอดจนพสกนิกรไทยทั่วประเทศ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ได้สั่งการอย่างเร่งด่วน ภายใต้สองภารกิจหลักของกระทรวงวัฒนธรรม คือ หนึ่ง งานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบการดำเนินงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน โดยจะปฏิบัติงานตามหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวัง ด้วยความสมพระเกียรติและถูกต้องตามโบราณราชประเพณี สอง ภารกิจสนับสนุนอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัด อาทิ การดูแลผู้บาดเจ็บ การจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็น ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เยียวยาฟื้นฟูจิตใจผู้ได้รับผลกระทบ ตลอดจนส่งเจ้าหน้าที่เพื่อประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น ตามภารกิจของกระทรวง อาทิ โบราณสถานต่างๆ ในพื้นที่ เพื่อประเมินความเสียหาย และจัดหางบประมาณบูรณะซ่อมแซมต่อไป